สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับนุ้ยและพี่หนึ่งนะคะ อย่างเช่นเคยค่ะ ที่ร้านแตงโมคาร์ค่ะ วันนี้นะคะสำหรับคันนี้ที่อยู่ทั้งข้างเรานี้เลยนะคะ ลูกค้านำมา trade in ค่ะบอกเลยค่ะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้สดสดร้อนๆเลยนะคะ และเราจะให้ดูพี่หนึ่งสภาพของรถที่ trade in มาเมื่อวานนี้เราจะทำอะไรไม่ทันแน่นอนนะคะ อันนี้เราแค่ล้างและรอมาทำคลิปให้ดูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เจ้าตัว Ford Ranger นะคะ เป็นรุ่นอะไรยังไง เดี๋ยวให้พี่หนึ่งมานำเสนอค่ะ
เป็นตัว XLT นะครับ เป็นตัวสองจุดสอง
ค่ะ
ก็คือเครื่อง สองพันสองร้อย นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล
จ้ะ
แต่ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวเพิ่มแรงม้ามา สิบ ตัว เมื่อก่อนสองจุดสอง
อ้าว
นะครับ มันจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว
ค่ะ
ตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวนะครับ ไม่อืดนะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ได้รถเดิมไมล์น้อยนะครับคันนี้ไมล์เจ็ดหมื่น
ใช่
โลนะครับบอกได้เลยว่ารถสวยแน่นอน
ใช่ค่ะ
น็อตไม่มีขยับมาดูกันเลยครับ
ใช่ค่ะ อ่ะไปดูกันเลยสำหรับด้านหน้าค่ะพี่หนึ่ง
นี่ สิ่งที่มันจะแปลกแปลกตาขึ้นมานะครับ ก็คือข้างหน้ามันก็จะเป็นโปรเจคเตอร์เป็นปกติของมันอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็มีโครมงโครเมียมนะครับ
ค่ะ
ตัว สองจุดสอง แต่สิ่งที่ ไม่เหมือนเดิมก็คือล้อนะครับ มาดูล้อก่อน ล้อมันจะใช้ของ Ford Everest ตัวท็อป
อ่าค่ะ
นะครับ เพราะว่าเป็นล้อ ยี่สิบ นะครับ ถ้าเป็นล้อ สิบแปด มันจะไม่ท็อป นี่เป็นล้อ ยี่สิบ นะครับ เป็นล้อของตัวท็อปนะครับ ใส่แล้วดูสวยงามนะ
ใช่ค่ะ เนาะอ่ะ
เห็นไหมครับ
ไปต่อเลยค่ะ
นะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับ Ford นะครับ ครอบด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็มีบันไดบันไดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็น Smart Cab
อ่ามีบันได
นะครับ
เป็นตัว Smart Cab นะคะ หรือ Open Cab นั่นเอง ก็คือเป็นตัว
ใช่ครับ
Cab ที่เปิดได้นั่นเองค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ แนะนำเลยสำหรับคันนี้นุ้ยกับพี่หนึ่งเอามาในราคาพิเศษจริงๆ เดี๋ยวราคาเรามาพูดท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยดีกว่า
นะครับ แล้วดูนะครับภายนงภายในนะครับ เหมาะสมไหมนะครับ กับรถ เจ็ดหมื่นโลสภาพสวยๆนะครับ
อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ รถคันนี้ซื้อเข้ามาเมื่อวานนะครับ เป็นรถเขาเรียกว่าเทิร์นแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วดูภาย่ในนะครับ
ใช
ไม่มีช้ำนะครับ สภาพสวยๆนะครับ
โอ้โห
นี่เห็นไหมครับ
แล้วบอกเลยเจ้าของเก่าก็ยัง trade Ford ไปเหมือนเดิมพี่หนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือถ้าคนที่ชอบ Ford อะค่ะบอกเลยค่ะ แข็งแรงถึกอึดบึกบืนแน่นอนค่ะ ลูกค้าขาใครที่เคยเล่น Ford เขาก็จะเล่น Ford อยู่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าอย่างจริงๆแล้วแบรนด์ Ford เนี่ยต่างประเทศเนาะพี่หนึ่ง
ใช่
เขาเล่นเขาเขานิยมมากๆเลยนะคะ ในการเข้าโค้งหรือว่าช่วงล่างต่างๆเนาะอะมาดูภายในกันหน่อยค่ะสำหรับภายในนะคะ
ดูนะครับปุ่มกงปุ่มกดนะครับ
นี่ โอ้โหพี่หนึ่ง
เยอะเหลือเกิน ไม่รู้จะเยอะไปไหน
นี่คือโทโทรศัพท์ได้เลยใช่ไหม
เขาเรียกว่าเจ้าพ่อออปชั่นนะครับ
อ่ะนะคะพวงมาลัยยังเป็น multifunction ลูกค้าขาไมล์เจ็ดหมื่นโลลูกค้า
ใช่
confirm ได้ที่เบาะ
ใช่ครับ
ดูนะ
เบาะยังตึงเปี้ยเลยไม่มีคนนั่งข้างเลยสงสัย
โอ้โหทั้ง ใช่ทั้งคนนั่งข้างและคนขับพี่หนึ่งใหม่กริบเลย
นี่ ไม่มีเลย ใหม่มาก นะ
อ่ะดูด้านหลังหน่อย
ก็บอกได้เลยนะครับว่ารถนะครับ Ford Ranger นะครับอ่าเราเรียกว่า Ford ก็ได้นะครับว่า ในไทยนะครับหลายคนบอกว่าต้องเป็น Toyota Isuzu นะครับแต่โทษทีนะครับ Ford Ford นะครับเป็นเจ้าแรกนะครับที่ผลิตรถยนต์นะครับในโลกต้องบอกแบบนี้นะครับว่า
นี่
เขาขายอยู่เมืองนอกนานแล้วนะครับ
ใช่
อ่า
ไม่ได้ขี้เหร่นะพี่หนึ่งหนูบอกเลย
ดังนั้นไว้ใส่พวกของนะครับกระจุกกระจิกหรือพวกแม่ลงแม่แรงนะครับใส่ได้นะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะนะคะ
และไม่เกะกะพื้นที่นะครับ
เบาะแคปนี่ยังเต่งตึงอยู่เลยลูกค้าขาบอกเลยนะว่าคันนี้คุณได้ไมล์เจ็ดหมื่นโลแท้ๆโดยที่รถยังไม่ช้ำ นะคะ อ่ะมาดูด้านหลังหน่อยโอ้โหสูงมากๆไฮเรนเดอร์นั่นเองนะคะตัวนี้
นี่ นะครับ นี่นะครับ
นี่
แล้วดูนะครับรอยต่างๆนะครับตะคงตะเข็บนะครับบั้นท้ายนะครับไม่มีโดน
อืม
สีบางๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมด นะนี่คือรถปี สองพันสิบหก นะครับ
นี่พี่หนึ่งกระบะที่ไหนเขาให้เซ็นเซอร์ถอย
ใช่ใช่
และนี่คือเซ็นเซอร์ถอยโรงงานไหม
โคตรเจ๋งเลยน่าจะใช่ครับ
นะ XLT ตัวนี้นะคะบอกราคาพิเศษไปเลยคันนี้ในราคาพิเศษเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าขาปี สองพันสิบหก ใช่ไหมพี่หนึ่ง
ใช่ครับปี สองพันสิบหก นะครับซื้อสดไม่มีแวต
อ่ะ ใช่และที่สำคัญใครต้องการซื้อสดไม่มีแวตนะคะคันนี้รับไปเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
นะครับ
พี่หนึ่งฝากเบอร์หน่อย
นะครับเบอร์ผมนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า ห้า หก สองนะครับน้องนุ้ยครับ
ค่ะเบอร์นุ้ยค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันพี่หนึ่ง
ดูดูห้องเครื่องนิดนึงนะครับ
ใช่ทุกอย่างเดี๋ยวนี้นะคะซื้ออะไรก็แล้วแต่ต้องมีแวตนะคะ
แวตหมดนะครับ เติมน้ำมันยังแวตเลย
ภาษีมูลค่าเพิ่มแน่นอนต้องมีแน่นอนแต่สำหรับ Ford Ranger คันนี้นะคะน้องไม่มีแวตเลยค่ะมาดูด้าน
มา มาใกล้ๆ
มาดูด้านหน้าและดูใกล้ๆกันหน่อยค่ะว่าสภาพเป็นยังไง
รถรุ่นนี้นะครับ น้ำยาหล่อเย็นเขาจะเป็นสีออกส้มๆแดงๆนะครับ
ใช่ไม่ใช่ชมพูเหมือนที่เราเห็น
ไม่ใช่ ถ้าชมพูของอ่าโตโยต้า
อ่า
นะครับแล้วก็น็อตไม่มีขยับนะครับฝาโปร่งนะครับน็อตแก้มเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับพลาสตรงพลาสติกนะครับไม่มีแตกไม่มีกรอบนะครับ
ค่ะ
สภาพห้องเครื่องแห้งๆนะครับและก็สติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับเห็นไหมครับ
อืมนี่ลูกค้าดูนะ
แล้วดูนะครับอีกอย่างนะครับของ Ford นะครับมันจะมีตราอยู่นะครับเนี่ย
อืม
กระแทกขึ้นมาเพจตรงนี้บูบี้ไปนะครับก็ใช้ไม่ได้นะนี่เห็นไหมครับสภาพเดิมๆนี่บ่งบอกนะครับว่ารถรถ่เดิมรถไม่มีกระแทกนะ
นะคะ ใช อืม
ได้เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสอง นะครับแรงม้าหนึ่งร้อยหกสิบตัว
โอ้โห
ก็ค่อนข้างประหยัด
และที่สำคัญราคาพิเศษจริงๆค่ะสำหรับคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะในคลิปนี้นุ้ยกับพี่หนึ่งเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าใครอยากได้รถที่ราคาดีประหยัดน้ำมันนะคะคันนี้ไม่ควรพลาดค่ะเจ้าน้อง Ranger นั่นเองนะคะ
ครับผมนะครับก่อนจะจากไปนะครับฝากนะครับติดตามนะครับ Facebook นะครับ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์นะครับในของแตงโมคาร์นะครับแล้วก็ใน YouTube Channel นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นเรื่องราวแจ้งเตือนไปอยู่บนหน้าจอมือถือท่าน นะครับและเรานะครับสัญญาเราจะคัดรถดีๆสวยๆนะครับมาทำคลิปวันนี้ผมนะครับหนึ่งกับน้องนุ้ยนะครับก็ต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ